สวัสดีครับ ถามมาตอบไปกับทนายไพศักดิ์ มีคำถามมาว่าพนักงานชั่วคราวทำสัญญาจ้างงานมีกำหนดระยะเวลาแน่นอนปีต่อปีมา 5 ปีแล้ว มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหรือไม่ คำตอบในกรณีนี้ถือว่ามีอายุงานนับต่อเนื่อง 5 ปี กรณีที่นายจ้างเลิกจ้างสิ้นปีที่ 5 มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย 6 เดือน เพราะว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ใน 3 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ไม่ใช่งานในโครงการเฉพาะที่ไม่ใช่ปกติของธุรกิจหรือทางการค้าของนายจ้าง 2. ไม่ใช่งานที่มีลักษณะเป็นครั้งคราว 3. ไม่ใช่งานที่เป็นไปตามฤดูกาลและได้จ้างงานในช่วงฤดูกาลนั้น และงานทั้ง 3 ลักษณะนั้นต้องแล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน 2 ปี ดังนั้นจึงไม่เข้าลักษณะตามกฎหมายที่ให้สิทธินายจ้างทำสัญญาจ้างแรงงานกับลูกจ้าง เป็นสัญญาจ้างที่มีระยะเวลาแน่นอนได้ ซึ่งจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามมาตรา 118 แม้นายจ้างจะทำสัญญาจ้างแรงงานกับลูกจ้าง เพื่อเจตนาหลีกเลี่ยงที่จะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย โดยทำสัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอน โดยไม่เข้าหลักเกณฑ์ดังกล่าวไม่ได้